สวัสดีค่ะ Sueching ค่ะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ เราก็จะเห็นว่าเทรนด์ของการพัฒนาทีวีเนี่ยมีการนำเอา AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์เข้ามาใส่ในทีวีกันมากขึ้นทำให้ทีวีของเราเก่งมากขึ้นนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะควบคุมทีวีได้หลากหลายขึ้น อย่างเช่นการสั่งงานด้วยเสียงเป็นต้นนะคะ เป็นประจำของช่วงต้นปีประมาณช่วงต้นเดือนมกราคมแบบนี้ที่จะมีการจัดงาน Consumer Electronic Show หรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อย่อว่า CES ที่ลาสเวกัสนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าไม่มีสถานการณ์โควิดอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ย Sueching กับอูก็ต้องบินไปที่งานนี้แล้วนะคะ เพราะเป็นงานที่เราไปกันต่อเนื่องทุกปีค่ะ แต่เนื่องจากสถานการณ์ไวรัสระบาดเนี่ยก็ทำให้ในปีนี้นะคะ CES ต้องจัดขึ้นมาในรูปแบบ Virtual เป็นครั้งแรกค่ะ แต่ว่าการจัดงานในแบบ Virtual เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าของที่เขามาเปิดตัวจะมีน้อยลงนะคะ เพราะในปีนี้ใน CES 2021 เนี่ยแบรนด์ทีวีใหญ่ๆ อย่าง Sony Samsung LG หรือ Panasonic ต่างก็ขนทัพทีวีที่มีความไฮเทคมากขึ้นเรื่อยๆ มา showcase กันใหญ่เลยค่ะ ทีวีในปีนี้นะคะนำ AI มาพัฒนาให้ทีวีเก่งขึ้นยังไงได้บ้าง แล้วก็มีฟีเจอร์อะไรเพิ่มขึ้นบ้าง เราไปติดตามดูกันทีละแบรนด์ค่ะ ความน่าสนใจของ AI ที่นำมาใช้งานกับโทรทัศน์ในปีนี้นะคะ ก็คือบรรดาผู้ผลิตต่างก็มีการนำเอาชิปเซ็ตที่มี AI มาช่วยประมวลผลใส่เข้าไปภายในโทรทัศน์ ช่วยให้การแสดงผลทั้งภาพแล้วก็เสียงมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นค่ะเรามาเริ่มกันที่ทาง Sony เลยนะคะ Sony ก็นำ Cognitive Processor XR มาใช้งานในโทรทัศน์ตระกูล Bravia XR ซึ่งก็จะนำ AI มาคอยวิเคราะห์พฤติกรรมในการรับชม รวมถึงจุดที่สายตาของเราจ้องมองไปบนทีวี เพื่อปรับการแสดงผลภาพสีและก็เสียงให้เหมาะสมที่สุดแบบอัตโนมัติค่ะ เช่นเดียวกับทาง Panasonic นะคะที่มีการนำหน่วยประมวลผล HCX Pro เข้ามาใช้ในการวิเคราะห์คอนเทนต์ประเภทต่างๆ ที่ผู้ใช้งานรับชม ไม่ว่าจะเป็นกีฬา คอนเสิร์ต หรือว่าเกมนะคะ เพื่อให้แต่ละคอนเทนต์เนี่ยแสดงผลออกมาดีที่สุดเหมาะสมสำหรับคอนเทนต์ประเภทนั้นมากที่สุดค่ะส่วนทาง Samsung นะคะก็มีการนำ AI มาช่วยในการ upscale content จาก HD ให้กลายเป็น 4K หรือว่าปรับภาพความละเอียด 4K ขึ้นไปเป็น 8K ให้สอดคล้องกับความละเอียดของหน้าจอที่เพิ่มขึ้น โดยที่ไม่เสียรายละเอียดของภาพค่ะ รวมถึงก็ยังนำ AI มาช่วยผู้พิการให้ใช้งานโทรทัศน์ได้สะดวกขึ้น อย่างเช่นระบบการอ่านภาษามือ การขยายภาพไปจนถึง Voice Guide ในการสั่งงานสำหรับผู้ที่มีข้อจำกัดในการได้ยินและก็การมองเห็นค่ะส่วนทาง LG นะคะก็จะเน้นไปที่การใช้ AI ไปกับการสั่งคำสั่งเสียงต่างๆ ร่วมกับ WebOS ที่เป็นระบบปฏิบัติการบนทีวี โดยเฉพาะของทาง LG เขาเลยนะคะ เพิ่มเติมจาก AI ที่เข้าไปช่วยปรับภาพและปรับความดังเสียงอัตโนมัติที่มีอยู่แล้วค่ะส่วนความละเอียดของทีวีนะคะในปีนี้เนี่ยก็ยังอยู่ที่ 4K HDR แล้วก็ 8K เป็นหลักเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าจะมีการปรับระดับราคาให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมค่ะ นอกจากนี้นะคะเพื่อรับกับการที่ผู้ผลิตเกมคอนโซลออกเครื่องเกมรุ่นใหม่ๆ อย่าง Sony PlayStation 5 หรือว่า Xbox Series X นะคะก็ทำให้ผู้ผลิตโทรทัศน์มีการปรับความสามารถในการแสดงผลให้รองรับเครื่องเล่นเกมยุคใหม่กันมากขึ้น ใครที่เป็นเกมเมอร์เนี่ยก็น่าจะได้เสียเงินกันปีนี้แน่นอนค่ะรวมถึงการที่เทรนด์ work from home เป็นกระแสหลักทำให้เห็นผู้ผลิตทีวี เพิ่มวิธีในการเชื่อมต่อกล้องเว็บแคมเข้ากับโทรทัศน์ และพัฒนาสมาร์ททีวีให้สามารถใช้งานแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการประชุมสนทนาได้โดยเฉพาะ ช่วยให้การประชุมงานหรือสื่อสารกันได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ อีกเทรนด์ที่เกี่ยวข้องกับทีวีที่ Sueching รู้สึกว่าน่าสนใจมาก ๆ นะคะ ก็คือการที่ซัมซุงออกมาประกาศเดินหน้านโยบาย Going Green ในการที่จะลด carbon footprint ในธุรกิจทีวีให้มากขึ้นนะคะ ด้วยการเปิดตัว Eco Packaging หรือว่าบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ก็จะมีการใช้หมึกพิมพ์ลงบนกล่องน้อยลงนะคะ รวมถึงกระดาษลูกฟูกเนี่ยสามารถนำไปใช้เปลี่ยนเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ได้หลากหลายน่าใช้งานต่อมาก ๆ เลยค่ะ อีกส่วนก็คือการพัฒนารีโมทที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ภายใน แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ซึ่งก็สามารถชาร์จพลังงานได้ด้วยแสงไฟภายในห้อง แสงอาทิตย์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะชาร์จผ่าน USB เหมือนสมาร์ทโฟนก็ได้เช่นกันค่ะ ทางซัมซุงเนี่ยคาดว่าการเปลี่ยนมาใช้รีโมทรุ่นใหม่นี้ จะช่วยลดขยะที่เป็นถ่าน 3A ได้ถึง 99 ล้านก้อนใน 7 ปีข้างหน้าเลยละค่ะ ทั้งหมดที่ได้พูดไปนะคะ ก็ทำให้เราได้เห็นถึงเทรนด์ของสมาร์ททีวีที่มีการเปิดตัวในงาน CES 2021 ที่เป็นรูปแบบ Virtual ในปีนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีการนำ AI เข้ามาช่วยทำให้สมาร์ททีวีของเราเนี่ยเก่งกาจมากขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึงเทรนด์ของการรักสิ่งแวดล้อม ที่จะเห็นว่ากลายเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกแบรนด์เนี่ยต้องให้ความสนใจหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ คุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นยังไงกันบ้างชอบทีวีรุ่นไหนมากที่สุด หรือว่ามีอะไรที่ยังอยากจะเห็นเพิ่มเติมในปีหน้าเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ วันนี้ Sueching ลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ